ได้ไหมอะไรเยอะ
ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดี
บ
อ่ะเป็นยังไงบ้างได้เริ่มหรือยัง
ครับ
โอ้เวิร์กช็อปกันหนักหน่วงพร้อมนะครับพร้อมเริ่มถ่ายแล้วครับตอนนี้ใช่
ใช่ เปิดกล้องแน่นอนครับ เดือนหน้า
ออกไปก็แน่นอน
ใช่
เดือนหน้าครับ
ทำไมถึงปล่อยให้
ใช่ครับ
teaser มาทำงานจังนานจังเลย pilot ทำงานนานมากเลยนะกว่าจะเริ่มถ่าย
มันต้องค่อยๆเลี้ยงและขยี้ไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่า
โอ้โห
บอกเลยว่าในบทอะหนักกว่าใน pilot เยอะแบบ
เยอะมากๆไม่เพราะว่าเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวในการเวิร์กช็อปให้เข้ากับตัวละครค่อนข้างหนักเลยครับ
เยอะมากใช่ ใช่
เพราะว่า
ใช่
อย่างเบฟเองเนี่ยต้องเรียนรำสื่อสายพราหมณ์เนาะก็ซึ่งเป็นนาฏศิลป์ไทยที่โอ้โห เราไม่เคยรำเนี่ยมันก็ยากมากเลยที่จะต้องแบบใช้เวลาประมาณ 3 เดือน 4 เดือนในการเรียนก่อนเปิดกล้องเนี่ย
ใช่เพราะ
เขาเองก็เรียนเหมือนกัน
ว่าตัวละครของพวกเราทั้งพระนายแล้วก็คุณแก้วตาเนี่ยคุณแก้วตาวะคุณแก้วตาวะ
คุณพระนายกับน้องแก้วตา
กับน้องแก้วตาคือเป็นตัวละครที่มันไม่ใช่แบบว่ารักใสๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องราวแค่แบบเด็กมหาลัยหรือว่าเด็กแบบเรียนโรงเรียนแล้วมันคือเรื่องราวที่ย้อนอดีตเป็นแบบ เจ้าขุนมูลนายกับ
อืม
นางงามชุยฉายซึ่งย้อนไปตั้งแต่สมัยร.6 รวมถึงเราต้องเปลี่ยน character ต่างๆรวมถึงมาปัจจุบันก็คือร.9 ตอนต้น
ครับ
และยังมีปัจจุบันของปัจจุบันอีกซึ่งตัวละครมันมีความแบบมิติเยอะมากๆเพราะฉะนั้นต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากเพื่อที่จะถ่ายทอดตัวละครออกมาให้ตามนิยายที่ทุกคนเฝ้ารอครับ
ไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปตอนเวิร์กช็อปแต่ละคนต้องเวิร์กช็อปอะไรบ้างอะอย่างเราต้องเริ่มรำตั้งแต่
เนี่ยครับ
ดัดนิ้วเลยเหรอ
รำใช่เบบก็เริ่มตั้งแต่การแบบว่าดัดนิ้วดัดตัว ถีบเหลี่ยมเบื้องต้นเลยที่แบบว่านาฏศิลป์ไทยทุกคนที่ต้องผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เรียนบุคลิกภาพของการอยู่ในรั้วในวัง รวมถึงนี่เรียนอะไร
ใช่ผมมีเรียนระนาดครับ
นี
ก็คือเรี่ยนระนาดแล้วเรียน ยังอุบไว้ก่อนครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนไม่เคยทำมาก่อน
อ่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายแล้วก็ เราจะทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
ย้อนกลับไปเราพอใจกับ pilot แค่ไหน feedback
โอ้ยก็ ล้านวิวไป
ถ้ารู้ร้านเร็วมากเลยนะ
เป็นที่เรียบ ทะลุล้านวิวแล้วครับก็ดีใจครับเพราะว่า
ใช่
เราเองตั้งแต่ได้ตัวนิยายมาอ่านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรื่องอโศกไข่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆแล้วพอมันออกมาเป็นภาพไพลอตให้ทุกคนได้เห็นเองอะเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนคลับที่รอบิลลี่เบ้บ
ก็
ในการกลับมา เล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าแบบในนิยายมีคนชอบมากเขาก็จะเห็นในตัวหนังสือครับตอนนี้คือเราจะเล่าเรื่องราวให้ออกมาเป็นตัวละครของพวกเราซึ่งเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นตัวละครที่ทุกคนนึกถึงแบบ
ครับ
ต้องเหมือนกันในนิยายให้มากที่สุด
ก็คือถอดออกมาจากนิยาย
ทอดอยู่แล้ว
มีเพิ่มเติมความสนุกอีกมากเลยครับใช่
ใช
อย่าง pilot คิดว่าฉากไหนมันทำให้ทะลุล้าน
่
ซีนไหนทะลุล้าน
ที่ไหน
โอ้ยเธอขำอย่างนี้พี่รู้เลยนะ
ที่ไหน
ใจเย็นๆสิแก้วตามันก็ต้องเป็นสิ่งนี้อยู่แล้ว
ซีนสุดท้ายเลยใช่ไหม ซีนก่อนจบ
ซีนวาดรูป
เออก่อนวาดรูป
เอาไม่มีซีนวาดรูปด้วยเหรอ
ซีนวาดรูป
วาดรูป
เอาพี่เห็นมีแต่หมอนกับผ้าห่มอะไรเรื่องไปดูมา
นั่นแหละครับมันเป็นซีนก่อนไปหมอนผ้าห่ม
intro นะ intro ก่อน
วาดรูป
intro ก่อนแล้วก็ค่อย
อย่างหลายคนมองว่านั่นคือเล่นจริงไม่มี stand-in
โอ้เล่นจริงอยู่แล้ว
อ๋อ BILLYBABE ไม่ขอ stand-in ครับ
มันยังเขินได้อยู่มั้ย
เขินไหม
โอ้ยมาถามกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไลฟ์สดก็ยังเห็นอยู่แล้ว
มูมูเต้าหู้ก็ยังเห็น
<laughs> ไม่เขินไม่เขิน
เออมันเป็นความไว้ใจครับแต่ว่า มันก็คือเหมือนว่าเราก็ยังมีความแบบ เฮ้ยสวยว่ะ
เราเขินอยู่อย่างเนี้ย
อะไรเงี้ยก็ยังมี
ไม่
อยู่ครับใช่
มันเป็นการเขินแทนกันเวลาคนมองมากกว่าแต่เราเองก็ไม่เขินอะเราจะแบบอุ๊ยไม่เขินเลยเหรอวะปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คนก็มองอยู่นะ
เพราะว่าบิลลี่เขาเป็นคนเต็มที่ขนาดตอนถ่าย vlog ด้วยกันเขาก็ยังแบบว่า ก็คือปลดเปลื้องเดินได้
เฮ้ยอันนั้นชีวิตปกติ
ก็คือ ชีวิตของพวกเราไงครับ
ชี วิตส่วนตัวปกติที่อยากแชร์ให้ทุกคนได้ดู
ของมูมูเต้าหู้อย่างเงี้ย ใช่มันก็เลยแบบต้องคอย save กันมากกว่า
<laughs> ใช่
ใช่ครับ
อยากพอคนหลายคนอยากดูคนหลายคนมองว่าถ้ามันเป็น NC ในพีเรียดมันจะได้แค่ไหน ที่เราอ่านเท่าที่เราอ่านบทมาแล้วมันจะ
โอ้คือมันมีอะไรยิ่งกว่าลางสังหรณ์อีกครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ลางสังหรณ์นี่ก็เป็นไง
ก็บอกเลยว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจะยุคไหนก็เหมือนกันหมดแหละครับแซ่บไม่แพ้กัน
ใช่ ใช่ มองว่าเป็นศิลปะมากกว่าครับ
ใช
มองว่าเป็นศิลปะมากกว่าเพราะว่าภาพที่ออกมาคือจะมีความแบบพุ่มกับพี่ใหม่ต้องพี่ใหม่บุพเพมาเขาก็จะแบบว่าสร้างภาพออกมาซีนเป็นซีนรักในสมัยร.6
่ อ่า
เนี้ยก็จะถ่ายทอดออกมาว่าคนในสมัยนั้นน่ะเขามีการ แบบรักกันแบบไหน
มีการจีบกันยังไง อะไรอย่างงี้
ใช้ภาพที่ออกมาก็จะเป็นเรื่องศิลปะที่ออกมามากกว่าเรื่องอย่างอื่น
ใช่ น่ารักอ่ะน่ารักแบบ
ใช่
อยากให้
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ดุดันเท่า ลางสังหรณ์
โอ้ คนละมูดเลยครับ ครบรถนะ
ก็ไม่ ก็ที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ pilot ช่วงแรกๆหรือเปล่าเพราะนั้นก็เป็นแบบช่วงแรกหลังๆแบบเริ่มรักมากขึ้นความเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับมันก็อาจจะมีอะไรออกมานั่นหรือเปล่า
เราจะมาทวงแชมป์คืนใช่ไหม หลังจากเรื่องที่แล้วเราทำไว้ได้ดีมาก
อัน นี้ไม่ทวงแล้วอันนี้เขาเป็นของผมอยู่แล้วครับ
ไม่ได้เรื่อง ดู partner ดูหน้า partner ด้วย
เออ มาเยอะด้วยนะ
พี่ถาม
เยอะๆเลยนะ
ได้พี่ไม่ติด
พู ดอะไรน่ะไม่เยอะนะ
digital footprint บอกเลย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
แสดงว่าบิลลี่ไม่ค่อยระวังตัวเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> หา
เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่คนครับถ้าเขาอยู่กับเบฟเขาไม่ค่อยระวัง
พี่ก็เชื่อ เพราะพี่ก็เห็นในคลิปอยู่
ถ้าอยู่กับคนอื่นก็ระวังอยู่ใช่
พื้นที่ safe zone อ่ะ
แต่พี่ถามเรื่องภาษาเป็นยังไงมันยากไหมอ่ะเพราะมันเป็น
โอ้
ภาษา
พีเรียดร.6
ถ้า
ภาษานี้เป็นภาษาในวังด้วย
ใช่สำหรับเรื่องภาษาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยากยากพอสมควรเลยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจถึงแบบว่าแก่นของมันแล้วเงี้ยเราตอนแรกๆมันยากมากนะที่จะพูด
ใช่ครับ ใช่
ใช่ต้องใช้เวลาแบบนานเลยครับ
ต้องใช้แบบ imagination เยอะมากในการที่จะให้บรรยากาศรอบๆเป็นยุคสมัยนั้นพวกเราก็เวิร์กช็อปแบบว่า อยู่ในพื้นที่สมัยเรารวมถึงไปสถานที่ต่างๆที่ได้ซึมซับบรรยากาศรวมถึงคำพูดเดี๋ยวนี้ก็มีโซเชียลเยอะแยะอย่าง
ใช่ ครับ เออ
YouTube อะไรเงี้ยที่เราสามารถเรียนรู้ได้อีกมากมาย
ใช่แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือมุมมองการกำกับของพี่ใหม่อะครับเขากำกับรู้สึกว่า เป็น มุมมองที่ดีมากสำหรับ ซีรีส์หรือละครที่เป็นพีเรียด
ใช่
เป็นไม่ได้เป็นพีเรียดมุมมองพี่ใหม่นะไม่ได้เป็นพีเรียดที่แบบว่าเราจะต้องเรียบร้อยเราจะต้อง
ไม่ได้แบบแฝงไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับ
ใช่
ดีมากเลยตรงนี้ทำให้แบบว่าเรื่องราวสนุกมากขึ้นด้วย
ใช่ ครับ
อย่างเรื่องนี้เขาจะให้ลงทุนเท่าไหร่เพราะว่าลางสังหรณ์เราก็ลงทุนเยอะแล้วนะเรื่องนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่
ถามข้างหลังเลยครับ ถามข้างหลังเลยครับ
เขายังไงพอเราไปเห็นเขาเริ่มมองเห็นภาพมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
โอ้โห
ว่า Idol Factory ปีนี้อย่างที่บอก line up แต่ละเรื่องคือจัดเต็มมากก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ Idol Factory ไม่เคยหักหลังคนดูครับ
ถูกต้องครับ
สนุกแน่นอนเต็มที่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ตุลาคมนี้ครับได้ดูกันแน่นอน
ครับผม
ดูแล้วนะ
ปีนี้ครับผม
เอาปีนี้ด้วย
ปีนี้เลย
ใช่
ให้สุดเอฟมึงเอาให้สุด
ปีนี้แหละ
ปีนี้จริงๆ
ครับ
เออ
ได้ดูแน่นอน
ได้ดูกันแน่นอนกับอสงไขย
ครับของ Idol Factory ครับผมแล้วฝาก BILLYBABE ไปด้วยครับสามารถติดตามทุกช่องทางเลย
ใช่
ไอ้ตอนนี้มีมูมูเต้าหู้นะ ดูได้ทางช่อง YouTube ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.